สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ อยากจะกินเมนูปลา ปลาราดพริกค่ะ แบบบ้านๆอ่ะการอยากกินแบบว่าที่มันเป็นปลาตัวโตๆเลยเนาะเมื่อก่อนนะพ่อทำให้กิน โอ้ยมันสุดยอดมากเลย ตอนนี้นะ อารมณ์คิดถึงบ้านจ้า เมนูนี้ต้องมาค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าทอดปลาตัวใหญ่ยังไงให้มันแบบว่ามันน่ากินอะ <laughs> ปลาเหลือครบตัว เมื่อก่อนอ่ะพ่อใช้ทำเมนูเนี้ยให้การทอดปลานะ บอกเลยหัวไปทางนึงหางไปทางนึง <laughs> พอเวลาจะเอามาราดพริกก็จับมาประกอบรวมๆกันเฮ้ยมันอร่อยอ่ะมันอร่อยที่น้ำราด <laughs> เอาค่ะมาค่ะพูดแล้วก็ มาค่ะวัตถุดิบที่การใช้นะคะก็จะเป็นปลากระพง1ตัวไอตัวนี้ตัวใหญ่เลยพ่อค้าใจดีอ่ะขายตัวละ100เท่าไหร่เนาะ140 บาท <laughs> ตัวประมาณโลกว่าโล2ไหนๆพ่อค้าก็ใจดีแล้วก็ให้พ่อค้าทำให้เลยนะคะเสร็จแล้วการก็เอามาบั้งแบบนี้ค่ะพอเวลาวางอ่ะการจะใช้กระดาษรองที่ก้นจานนะเพื่อที่จะซับน้ำให้ได้มากที่สุดเวลาทอดมันจะได้ไม่ต้องตื่นเต้นเยอะ นี่เลยค่ะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยการบั้งถึงก้างเลยนะค่ะเตรียมไว้ค่ะ1ตัวใหญ่ๆราดพริกของการแบบบ้านๆก็ไม่มีอะไรเลยพริกเป็นพริกจินดาแดงนะพริกนี่การใช้ประมาณ20 เม็ด <laughs> นี่ค่ะพ่อบอกว่าส่วนนี้สำคัญสำคัญถ้าอยากจะให้มันหอมๆนะรากผักชีค่ะประมาณ 5-6 รากซอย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 ยิบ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 ได้ยิ่งดีค่ะกระเทียมใช้กระเทียมจีนค่ะ2หัวค่ะแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำมะขามเปียกเนาะนี่วัตถุดิบมีเท่านี้บอกแล้วกับข้าวการอะง่ายๆแต่อร่อยแบบว่าบ้านๆเลยเข้มข้น <laughs> ไปค่ะลงมือทำกันค่ะ ค่ะกระทะตั้งเตานะโอ้ยกว่าจะได้กินเนาะ หิวข้าวอ่ะ <laughs> ค่ะปลาการก็จะซับน้ำให้แห้งๆค่ะตั้งเตาเสร็จวันนี้การใช้เป็นน้ำมันหมูในการทอดนี่ใส่เยอะๆได้เลยกันเจียวไว้ สำคัญที่สุดเลยอยากจะทอดปลาออกมาให้มันสวยแล้วก็ปลาตัวใหญ่อะแล้วก็กระทะเราอะไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำมันเยอะ นะเพราะว่าเราไม่ใช่ร้านอาหาร <laughs> นี่ค่ะสำคัญที่ขั้นตอนการวอร์มน้ำมันการวอร์มกระทะค่ะและหลายคนถามกันมาว่าการใช้กระทะยี่ห้ออะไรทำไมพอเวลาผัดแล้วทำไมมันถึงไม่ติดกระทะการบอกเลยว่ามันสำคัญที่ตรงขั้นตอนการวอร์มกระทะวอร์มน้ำมันนะ สำหรับตัวปลาการก็จะเอาเกลือค่ะทาบางๆทาหน่อยๆอ่ะ อย่าทาเยอะนะทาเยอะเดี๋ยวกลายเป็นปลาเค็มอีก <laughs> พอน้ำมันร้อนร้อนไม่ต้องร้อนแบบว่าควันท่วมน้ำมันไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะการก็จะเบาไฟลงค่ะใช้ไฟกลางๆในการทอดเห็นว่าน้ำมันเริ่มนิ่งแล้วค่ะการก็จะเอาปลาจับหัวจับท้ายอย่างนี้เลยเพราะว่าปลาตัวมันใหญ่ไง ใส่ลงไป1 2 3 คือถ้าเราวอร์มน้ำมันได้วอร์มกระทะได้อะหย่อนลงไปตั้งแต่ทีแรกเลยมันก็ไม่ติดกระทะแล้วนะ ใจเย็นๆค่อยๆทอดไปจ้า นี่แล้วเสร็จแล้วระหว่างนี้เราก็อย่าไปวุ่นวายกับเขา นี่เลย ระหว่างทางเราก็ใช้น้ำมันนะตักราดบนตัวปลาอย่างนี้ได้นะ น้ำมันหมูมันหอม แต่ว่า มันข้อเสียของมันอย่างหนึ่งก็คือพอเวลาเราทำเสร็จแล้วเราต้องกินตอนร้อนๆกินตอนใหม่ๆอ่ะ มันจะอร่อย ขยับอ้าวขยับได้แล้วจ้าหัวขยับหางก็ขยับเลยนะใช้เป็นกระชอนก็ได้หรือตะหลิวอีกอันนึงก็ได้นะมา พยุง เนี่ย ด้านที่สองอ่ะทอดไม่นานทอดแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ นี่ปลาสวยเลยจ้า เหลือครบตัวนะคะไอ้ส่วนไหนที่ว่ามันไม่โดนน้ำมันเราก็ช่วยตักน้ำมันราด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 แบบเนี้ยประมาณนี้ค่ะสีสวยเหลืองสวยหางกรอบแล้วนะก่อนจะตักขึ้นนะคะของทอดทุกครั้งค่ะให้เร่งไฟแรงสุดๆเลยจ้าอย่าเบาไฟเด็ดขาดเลย ให้ช้อนปลาขึ้นเลยจ้า นี่ก็จะได้ปลากระพงค่ะสวยๆแบบนี้จ้า ค่ะพักให้สะเด็ดน้ำมันเนาะแล้วก็ไปใส่จานนอนรอแบบสวยๆค่ะ ใช้กระทะใบเดิมการเทน้ำมันออกแล้วการก็ใส่น้ำมัน ใช้เป็นน้ำมันหมูหยัดน้ำมันนะคะเหลือไว้แค่นี้พอนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ ยังไม่ได้ติดแก๊สเนาะเอาเนี่ยทั้งหมดเลยใส่ลงไป ก็จะมีพริกกระเทียมรากผักชี ติดไฟค่ะใช้ไฟอ่อน ผัด ในส่วนของพริกใครชอบเยอะสามารถ ใส่เพิ่มได้นะ ผัดกันจะผัดให้3ส่วนเนี่ย มันมีกลิ่นหอมส่งกลิ่นหอมฉุยขึ้นมาก่อน ให้กระเทียมมันมีความแบบเหลืองๆเกรียมๆสักหน่อย สำคัญตรงนี้แหละ มันจะได้มีความหอมๆเมื่อทุกอย่างส่งกลิ่นหอมแล้วได้กลิ่นพริกกลิ่นกระเทียมกลิ่นรากผักชีโชยเข้ามาแล้วนะคะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะชอบน้ำเปล่ามากน้อยขนาดไหน ใครจะใส่ พริกมากกว่ากระเทียมก็ได้นะของการนี่ใส่กระเทียมมากกว่าพริก <laughs> เพราะว่าถ้าพริกอ่ะมันเผ็ดนะ ทำใจไม่ค่อยได้กับความเผ็ด เอาค่ะ ประมาณนี้ก็จะเป็นน้ำซอสแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกานก็จะใส่น้ำปลา 3 ช้อน ตามด้วยอันนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะ จะใส่ลงไปสักประมาณ 2 ช้อนก่อน น้ำมะขามเปียก นี่ไง แบบบ้านๆต้องใส่น้ำมะขามเปียก สักประมาณ 3 ช้อนก่อน นี่ค่ะ ก็เคี่ยวให้ชิมรสชาติค่ะ ปรับแต่งให้ได้ 3 รสเนาะ ของกานจะเพิ่มเกลือค่ะ สักประมาณ 1 ช้อนชา ยังไม่เปรี้ยวใส่น้ำมะขามเปียกเพิ่มอีก 2 ช้อน ลองชิมก่อนนะ แล้วก็ค่อยปรุง น้ำตาลที่กานใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ มันจะไม่ค่อยหวานมาก ก็จะใส่ไปประมาณ 2-3 ช้อนเนาะ รสชาติของกานโอเคละ น้ำมะขามเปียกกันใส่ไปประมาณ 5 ช้อน น้ำเริ่มข้นเหนียวแล้วเนาะ ค่ะ เท่านี้เองค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้นหนืดประมาณนี้พอละ เพราะว่าเดี๋ยวกว่ามันจะเย็นมันก็จะข้นหนืดขึ้นมาอีกเนาะ นี่จ้า ปลาของกานนอนสวยๆ เกยตื้นนะ อยู่แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ตักน้ำราดลงไปเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า ปลากระพงราดพริกนะ โอ้โห สูตรบ้านๆค่ะ บ้านกันเองนะ ทอดปลาสวยๆ แล้วก็น้ำซอสค่ะ เข้มข้นถึงอกถึงใจเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ กินแกล้มกับผักชีค่ะ หอมๆแบบนี้ อร่อยเด็ดไม่ง้อร้านอีกแล้วจ้า ลองทำกันดูนะคะ เอาของกานเป็นแนวทางเนาะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ตามชอบเลยค่ะ ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ